สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ พวงเพชรนำโชคนึกอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็แนะนำตัวเองก่อนค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยววิชายิปซีถอดรหัส7ตัว9ฐานลายมือโง่เฮงและวิชาอื่นๆอีกมากมาย <laughs> นะคะ ประมาณนั้นแล้วก็ วิชาที่ต้องพูดเลยก็คือวิชาดาวนำโชคนะคะ เป็นศาสตร์วิชาที่อาจารย์ภาคภูมิใจมากมายนะคะ เป็นการรวมศาสตร์ความรู้ตั้งแต่การเป็นหมอดูขึ้นมาเลย จนกระทั่งเป็นอาจารย์สอนหมอดูแล้ว ก็ยังใช้วิชานี้อยู่ เป็นการเอาเคล็ดลับต่างๆของศาสตร์แต่ละวิชาวิชาเข้ามาบวกผนวกเข้าหากันบอกได้เลยว่าแม่นยำมากๆเลย <laughs> มากๆเลยนะคะ บอกได้เลยค่ะนะคะ สนใจอยากเรียนก็ทักกันเข้ามานะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ ช่วงนี้อาจารย์จัดโปรโมชั่นเพิ่มเข้ามาให้ค่ะ จากปกติราคา 2,999 บาทนะคะ ลดเหลือเพียง 2,000 บาทค่ะ ท่านใดอยากได้ก็ทักกันเข้ามานะคะ แล้วก็งวดนี้ของวันที่ 1 มีนาคมนะคะ ก็ออก 8668 เนอะในส่วนของออมสินนะคะ ให้เลขวินเข้าค่ะเลข 8 เนอะแล้วก็ 3 ตัวล่างนะคะ ให้ 8 9 4 8 9 3 ออก 8 9 4 เฉียดนิดเดียวนะคะ อย่างนี้เนาะนะคะ ดักได้ก็ทักกันเข้ามาค่ะที่หมายเลข 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะจ๊ะ เรามาดูผลงานอันโดดเด่นกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรล่ะนะจ๊ะก็มาดูกันค่ะ เลขดับร่างเลขดับร่าง นะคะงวดนี้ดับร่างออก งวดนี้ล่างออก54เรามาดูกันนะคะ สแกนดูว่ามีหรือไม่ตุ๊ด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 นั่นดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เลขดับบนข้างบนออก94ค่ะ เรามาดูกันว่ามีไหมนะคะ ตุ๊ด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 อ้าวไม่มีแดงวะดับเอาอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ ทักษาพารวยค่ะนะไม่พาจนนี่นะคะ งวดนี้ค่ะข้างล่างออก54ตรงๆเลยค่ะนะจ๊ะนะแล้วก็ออมสินค่ะ0440แล้วก็ข้างล่าง68ค่ะ แกนดูกัน นะจ๊ะขออนุญาตวางก่อนเนาะ ต่อไปค่ะเลขเด็ดตาทิพย์งวดนี้ต้องขออภัยนะคะเข้าแต่เลขเด่นก็คือเลข8เนาะเพราะว่าใจอ่ะมา ไม่รู้เป็นอะไร สังหรณ์ใจอยู่ว่าจะเอา4แต่ก็ไม่เอาเนาะเหมือนแก้ตัวไม่พูดละกัน <laughs> นะคะก็กลายเป็นว่า ข้างล่างค่ะถ้ามี4ก็ถูกแต่ถูกเลขวิ่ง8กับ9เข้าไปนะคะ9กับ8 9กับ6ตัวเดียวกันเนาะอาจารย์เคยพูดแล้วเนาะ ก็ถูก98แต่ตรงนี้ใส่4เข้าไปโอ้โหจบเลยดังเลยค่ะ8 9 4 3ตัวตรง <laughs> นะคะแต่ถูก3ตัวค่ะ3ตัวล่างก็คือ139นะคะอีกชุดหนึ่งค่ะ656นะคะอีกชุดหนึ่งค่ะ781นะค่ะนะคะรอบนี้ออกอะไรก็ตามคลิปไปดูนะคะต่อไปค่ะ เลขพุ่มเพชรค่ะอันนี้ฮาสนั่นเลยเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ ขออนุญาตกลับเลขนั้นจะได้เห็นชัดขึ้น3ตัวค่ะ8 9 4ข้าง2ตัวบนค่ะ9 4อย่างนี้เลยค่ะเนาะนะคะพอเราได้ดาวเด่นมาว่าเป็น4นะคะถ้าเป็นสูตรเอาสูตร2ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องสูตร1สูตร2ก็ไปดูที่ล็อก4ค่ะก็จะเป็น4 8 9ถ้าเรารู้ว่า8เด่นเราไปดูที่ล็อก8ค่ะก็จะเป็น8 4 9นะคะแต่ถ้าเรารู้ว่า8มามันจะเป็น8 4 9หรือถ้า9มาก็จะเป็น9 4 8นั่นเองนะคะ อ่ะ เนาะ อ่ะโชว์ไปเลยแล้วกันจะได้วางรอบนี้ค่ะ16มีนาคมนะคะอาจารย์ให้เด่นคือ2 5 6 2 5 6นะคะ เลขวินค่ะ1 7 3 1 7 3 2อะไร2 5 2 6 2 1 2 7 2 3 5อะไร5 2 5 6 5 1 5 7แล้วก็5 3 6อะไร6 1 6 7 6 3อย่างนี้ค่ะอ่ะแคปหน้าจอกันเนาะ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอโอเคค่ะ เมื่อคุณได้เลขเด่นแล้วนะคะคุณก็มาดูที่สูตร3สูตร3ตัวเนาะ สูตร1ค่ะเลข3ตัวเพี้ยนแล้วไม่มีสูตร3นะสูตร1เลข3ตัวนะคะสูตร1ก็มาดูที่ล็อก4ค่ะเพราะอาจารย์ให้เด่น ของเลขพวงเพชรให้เลข4ก็เด่น4ล่างออกมา4 8 9ค่ะ4 8 9เนอะ นะคะแล้วก็ถ้าเป็น สูตร2เราก็ไปดูล็อก4ค่ะก็จะเป็น4 8 9ถ้าเป็น3ตัวค่ะก็จะเป็น ถ้าเด่น9ก็ดูล็อก9ก็คือ9 4 8นะคะประมาณนั้นถ้าเป็นสูตร1ก็จะเป็นน็อกนี้ค่ะ4 4 8 9นั่นเองนะจ๊ะอ่ะ โนนะคะจบไปแล้วค่ะของพวงเพชรเนาะเป็นแนวทาง guideline ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันนะคะเพราะว่าเผื่อใครจะโชคดีแต่นึกถึงวันนั้นดวง <laughs> มีบุญแต่วาสนาไม่มี <laughs> มีวาสนาแต่บุญไม่ถึงนะคะอ่อนบุญมีนิดนึงนะคะก็คือ จันเห็นลอตเตอรี่ค่ะ656โอ้มันจะออกไอ้หามได้เปิ้ลอีกหรออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่ามันจะออก3ตัวล่างเนาะ <laughs> เสียดายจัง5ใบเลย <laughs> เสียดายไม่ไรค่ะโชคไม่ใช่ของเราเนาะประมาณนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆค่ะแล้วก็รอบนี้ขอให้ปังกันอีกนะคะจะได้เอาเงินไปเที่ยวสงกรานต์กันค่ะนะจ๊ะวันนี้อาจจะต้องใช้เวลาเยอะละอาจจะต้อง bye bye อ๋อยังไม่ได้บอกค่ะสำหรับคนที่จะเข้า VIP กับอาจารย์ต่ายอะค่ะก็แค่บูชาหินหนึ่งเส้นอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีนะคะทำไมต้องไหมเศรษฐีก็เพราะไหมเศรษฐีมันมีข้อดีของมันคือมันมีตัวเลขขึ้นนะคะสามารถเอาตัวเลขตัวนี้ค่ะไปเสี่ยงโชคได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นพี่ไทเกอร์ไอนะคะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีแล้วมีพี่ปีเสี้ยหมายถึงโชคลาภวาสนาการเงินเนาะหรือ หยกน้ำผึ้งค่ะว่าด้วยเดช การเงินหมุนเวียนการเงินที่ดีเกิดขึ้นนะคะปีเสี้ยคู่หมายถึงความรักที่สมหวังนะคะหรือจะปีเสี้ยตัวเดียวก็ได้สำหรับท่านผู้ชายเนาะก็หมายถึงเรื่องของโชคลาภวาสนาการเงินเนาะนะคะหรือหินถูกหวยค่ะเชียร์ไปเชียร์มาเอาหินถูกหวยละกันนะคะหรือจะเป็นปีเสี้ยเปลี่ยนสีค่ะนะคะจะมีโชคมีลาภต่อเมื่อมีการเปลี่ยนสีเกิดขึ้นนะคะหนึ่งเส้นได้ VIP ของจันต่าย5งวดค่ะได้ส่วนลดอีก 50% ได้ สูตร1ฟรี1สูตร <laughs> นะคะถ้าเป็น3เส้นค่ะจัดไปเลยค่ะ VIP 20 งวดเลยค่ะนะคะเพราะหลายท่านสอบถามว่าโอ้เส้นเดียวก็5งวด3เส้นก็15งวดเงินซื้อทีละเส้นดีกว่าเงินจะได้ไม่จมนะก็จัดไปเลยค่ะ20งวดไปเลยนะคะแล้วก็ได้ส่วนลดอีก 50% ได้สูตร1และสูตร2ฟรีค่ะสำหรับเบิ้ลหามให้ดูสูตร2นะคะถ้าไม่เบิ้ลหามดูสูตร1ค่ะแล้วจะรู้ได้ไงหลักๆก็คือ1วันโกนวันพระเนี่ยค่ะอย่าไปเล่นวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะอย่าไปเสี่ยงเพราะว่ามีโอกาสจะเบิ้ลหามและเลขสัญจรด้วยเนาะวันนี้อาจจะใช้เวลาเยอะและอาจจะต้อง bye bye แล้วพบกันใหม่ค่ะและอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดกริ๊งกริ๊งกริ๊งนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วนะจ๊ะช่วงนี้มาช้านิดนึงเพราะว่าวุ่นวายอยู่กับกาญจนบุรี <laughs> นะคะยุ่งอยู่นะคะก็อาจจะช้านิดนึงต้องขอโทษด้วยนะคะ ไปการไม่ทำอะไรไปเป็นชาวสวน <laughs> นะคะปลูกไร่ปลูกสวนอยู่เนาะค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย